ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูตัวละครทีมที่ใช้อยู่ณปัจจุบันสำหรับวันที่ 5 โดยทีม BP 65,000 และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับทีมที่เล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับก็จะเป็นสายโจมตีกลุ่ม เป็นเซตทีมที่เขาแนะนำจากการแนะนำการจับคู่แบบตรงนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าผมทำตัวมาพร้อมแล้วและในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยยังหาไม่ได้นะ ก็เลยใช้เท่าที่มีไปก่อน ในทีมนี้ตัว damage หลักก็จะเป็นอีวาเกนเป็นตัวละครที่เราจะได้จากการเติมเงินเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับส่วนถ้าใครไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับไปใช้ตัวอื่นก็ได้ ส่วนตัวผมก็จะใช้ตัวนี้ เพราะเขาเนี่ยก็จะเป็นสายโจมตีนะครับมี skill ปล่อยแม่เหล็ก แล้วถ้าเรา combo ด้วยท่าไม้ตายก็จะดีมาก อีกทั้งเนี่ยก็ยังมีพวกลด cooldown ยืดระยะเวลาของ skill อาวุธที่แนะนำก็จะเป็น sniper ก็จะเหมาะกับตัวเขามาก ตามที่ผมใส่อยู่ณปัจจุบันเลยนะครับ แต่ถ้าได้อาวุธทองระดับ S มา อันนั้นก็จะโหดไปอีกยิ่ง S แท้นะครับ S แท้ก็จะเป็น S กระบอกนี้ เพราะ snipe S กระบอกนี้ก็จะสามารถยิงชิ่งได้ เวลาเรายิงเห็นไหมฮะก็จะเด้งได้ด้วยเรียกได้ว่าเถื่อนมาก แต่ไม่มีก็เลยต้องใช้สีส้มไปก่อน ซึ่งปืนสีส้มเนี่ยก็ดีได้ในระดับหนึ่งเพราะผลของ 2 ดาวเนี่ยก็จะสามารถยิงจาก 2 เป็น 4จำนวนของการทะลุ และถ้าอัพ 4 ดาวได้เนี่ย damage ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมที่ถูกลดตัวละครในทีมนะครับตัวละครต่อมาก็จะเป็นนาเดีย นาเดียเนี่ยก็จะเป็นสายทักษะจะเอามาฟื้นฟูคอยเลี้ยงให้ตัวละครเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ แต่ก็จะเอามาใส่สถานะด้วยนะครับแช่แข็ง โดยปืนของนาเดียเนี่ยเราก็จะพกเป็นปืนฟอสแช่แข็ง เพื่อให้ทีมเน้นสามารถยืนอยู่ได้ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับเครื่องประดับก็จะใช้เป็นโดนัทเป็นเครื่องประดับเฉพาะของนาเดียพอเมื่อนาเดียออกสนามรบก็จะ drop โดนัทเก็บแล้วก็จะฟื้นฟู 10%เลยทีเดียวนะครับยังเพิ่ม Attack อีก 5%ด้วยกัน และยิ่งยุทธการของนาเดียนะครับฮีโร่ในทีมที่มี SP มากกว่า 50%ก็จะได้ cri rate เพิ่มขึ้น 10%ด้วยกัน ถ้าอัพยุทธการถึงเลเวล 5 ได้เนี่ยก็จะเพิ่มถึง 14%แต่พื้นฐานบวก 10%ก็เยอะอยู่แล้ว แต่จะดีมากกว่าเมื่อเปิดยุทธการ 3 ได้ เมื่อฮีโร่ในทีมได้รับ damage บังคับออกสนามก็จะฟื้นฟู SP ทันที 20%มีผลในครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือไม่ตายนั่นเอง ส่วนในทีมอีกตัวนะครับก็จะเป็นกลูข้างตัวนี้ก็จะเป็นสายทักษะเช่นกันนะครับเอามาป่วนได้ดีเลย แต่ปืนไฟเนี่ยผมไม่มีผมก็เลยใช้เป็นปืน shotgun อีกอย่างได้สถานะไฟเช่นกัน แต่เราจะไปใส่ปืนเจาะเกราะก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อให้ตัวละครในทีมสามารถทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นเนาะ skill แรกถือว่าป่วนมากเลยนะครับเขาก็จะโดดกลิ้งไปและค่าให้ตัวด้านในกระเป๋าเนี่ยคอยทำการโจมตีสังเกตนะครับนี่โดดกลิ้งไปแล้วก็ให้ตัวเล็กโจมตี <laughs> นอกจากเขาจะทำ damage ได้แล้วนะครับเขาก็ยังมีผลติดตัว จะได้รับผลอัปเกรดอาวุธเมื่ออาวุธอัปเกรดก็จะเพิ่ม damage อาวุธถึง 25%และก็ติดตัว 2 เนี่ย เมื่อกูคังอยู่ในทีม status Ignite damage bonus ของฮีโร่ทั้งหมดก็จะเพิ่มขึ้น 10% และมี status crit rate ทุกๆ 5%ก็จะเพิ่ม Ignite bonus damage อีก 1%ยิ่ง skill ติดตัวเลเวลสูงนะครับความแรงก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ส่วนถ้าเขาเปิดท่าไม้ตายกลางเวทีได้ โดยพื้นฐานแล้วก็ skill เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายแบบ AOE ถึง 600%แก่ศัตรูทั้งหมด และศัตรูก็จะถูก slow อีกทั้งทุกวินาทีก็จะได้รับ damage ถึง 30% ของ Attack และก็ผลติดตัวหนึ่งนะครับเมื่อฮีโร่ในทีมอยู่ในสนาม ก็จะได้รับเจาะเกราะ 20%ส่วนถ้าตัวเขาเองอยู่ในระยะของเวที arena ก็ความเร็วจะฟื้นฟูท่าไม้ตายจะเพิ่มขึ้น 120%ด้วยกันนะครับค่าความโกรธก็จะมาไวมากขึ้นนั่นเอง ส่วนยุทธการนะครับเมื่อกูคังเพิ่มสถานะ Ignite สำเร็จจะทำให้ทั้งทีมได้รับโบนัส status 8% debuff damage bonus ทันทีต่อเนื่อง 15 วินาทีด้วยกัน ยิ่งปลดล็อกความสามารถของเขาไว้ได้เยอะ ก็จะช่วยเหลือเพื่อนในทีมได้ดีมากๆนั่นเองนะครับสายนี้ตัว damage หลักอย่างที่เกินนะฮะก็จะเป็นอีวานะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็จะเป็นตัวละครเอามาเน้นคอย sup เปิด buff หรือได้สถานะอื่นๆ แต่ถ้าจะให้ดีเลยคือเราก็ควรที่ต้องไปหา core ที่ช่วย support ทีมด้วยก็จะดีมาก อย่าง core คอนคอนกาเมื่อฮีโร่อยู่ในทีมฮีโร่ทั้งหมดก็จะได้เพิ่ม damage อาวุธ 5%และเมื่อสร้างสถานะผิดปกติฮีโร่ทั้งหมดในทีมจะเพิ่ม damage อาวุธถึง 10%ต่อเนื่อง 10 วินาทีนะครับและส่วนถ้าเราหา core อันนี้ได้ อันนี้จะดีมากกว่า เพราะว่าเขาก็จะเพิ่ม Attack ทั้งทีม 15% 20 วิกระตุ้น 1 ครั้ง แต่เมื่อเราใส่ 4 ชิ้นนะครับ เมื่อฮีโร่อยู่ในทีมฮีโร่ทั้งหมดออกรบจะเพิ่ม Attack ถึง 10%ส่วนการเล่นทีมนี้นะครับ โดยพื้นฐานแล้วก็จะเหมาะมากหลากหลายกิจกรรม เราอาจจะเอาตัวอีวาใส่สถานะไปก่อนนะครับให้ไปติดหัวใจ ตัวนี้ก็มา skill ต่อนะครับ แล้วก็นาเดียให้ติดแค่แข็งแล้วก็กลับมาอีวาปล่อย skill อีก ประมาณนี้ครับ อย่างนี้ก็ได้นะก็จะได้ buff ส่วนเวลานั้นถ้า skill ของแกงกะลู <laughs> จิงโจ้มาเราก็กลับมาต่อ แล้วก็มายิงใหม่ พยายามเลี้ยงให้ศัตรูเนี่ยติด stack ตลอดนะครับ ตัวละครก็จะทำ damage ได้แบบสมน้ำสมเนื้อ แล้วก็ถ้าตัวนี้สามารถเปิดเวทีได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกลับแล้วก็มาอยู่ในเวทีก็จะได้รับ buff ด้วย ช่วยเพิ่ม damage ได้นะครับในระดับหนึ่งปึ๊บ skill ไปก่อน จิวจิวอันนี้ยิงให้ดูแบบเฉยๆก่อนนะครับ เอาได้สถิติใหม่ด้วย การทำ damage ของแกงกาลูเนี่ยไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าทำได้เยอะพอสมควรเลยนะครับโดยพื้นฐานแค่เราเล่น3ตัวนี้นะครับก็สามารถเล่นได้ยาวแล้วเพราะว่าชิปเศษนาเดียเราก็จะได้รับจากกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตุ้ยนุ้ยแลกของด้วยแอปเปิลเก็บแอปเปิลครบแล้วก็มาแลกชิปเศษหรือในส่วนของตัวละครจิงโจ้เราก็สามารถแลกชิปเศษพวกโทเค็นนะครับได้จากร้านขับตรงนี้เขาก็จะมีชิปเศษให้ซื้อ15ชิปเศษต่อสัปดาห์รวมถึงตาของเขาด้วยนะครับหมัดป้องกันก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะส่วนการเล่น arena ถึงแม้ว่าทีมนี้อาจจะไม่เดือดมากแต่ก็พอถูไถเล่น arena สูงสุดไปได้อยู่เพราะว่าถ้าพลังทีมของเราไม่ได้แตกต่างกันมากโอกาสชนะก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับเราจะเอากูคังไว้หน้า แล้วก็นาเดียไว้หลังก็ได้ หรือว่านาเดียยืนแนวหน้าก็ได้นะครับ กูคังก็ตาม เราจะได้มีเวลาในการปล่อย skill เพิ่มเติม แน่นอนอีวาเนี่ยเราก็เอาเป็นตัวยืนแนวหลังอยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับ ใส่สถานะศัตรูเสร็จแล้วก็ยิงนอกจากพลังจะต่างกันเยอะเกินไปอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งลองดูซิทีมนี้จะสู้ไหวหรือเปล่า กูคังไปยื้อก่อน หาเดียยืนบน ปึ๊บอ้าวโดดไปแช่แข็งแล้วครับ นายเคลียร์บน เฮ้ยแต่2-2ตัวนี้ก็ชิวแล้วนะ มีแช่แข็งมีติดไฟ ตัวบนบวกกันฮะ ยืนรับซับ damage เรียบร้อยเกือบแพ้นะ
โอเค ระเบิดพลัง
ประจำที่
บังซู ต้องอดอาหารแล้ว ต้องอดอาหารแล้ว
ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำตัวละครที่ใช้ในวันที่ 5 กับปืนที่ใช้นะครับกับทีมนี้สามารถเล่นได้ยาว เอามาให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับ หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย